สวัสดีครับ วิธีการกำจัดหญ้านะครับ แบบง่ายๆนะหญ้าขึ้นหนาๆนะครับ ถ้าเรามีผ้าใบแบบเนี้ยที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ขาดแล้วเนาะ ก็เอามาปูนะฮะปูทับหญ้าเลยนะครับ ภายใน สองสาม วันนะฮะหญ้าก็จะเตียน ริ้วเลยนะครับ ในส่วนที่หญ้าแห้งที่มันเน่าอยู่ข้างล่างเนี่ย นะเราก็สามารถเอาไปทำปุ๋ยได้ นะครับเนี่ยจะเห็นหญ้าเยอะเลย นะเดี๋ยวเราจะปูไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ผ้าใบนะฮะ ทำให้เกิดประโยชน์นะครับถ้าพับไว้หนูก็กัดเปล่าๆนะเนี่ยนะฮะ ผ้าใบที่ไม่ใช้แล้วนะครับตรงนั้นก็หญ้าหนานะ ผมปูตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเวลา เวลาดึงผ้าใบออกนะครับ เราจะให้ทุกคนเห็น